สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
สสบัญชีรายชื่ออดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ให้สัมภาษณ์เรื่องการเตรียมปรับขึ้นราคาค่าไฟฟ้าเป็น 4.68 บาทต่อหน่วยของคณะกรรมการกำกับพลังงานจนนายกรัฐมนตรีเศรษฐาร้องโอ๊ยว่าร้องโอ๊ยอย่างเดียวคงไม่พอต้องทำให้ค่าไฟปรับลดลงตามที่เคยสัญญาให้กับประชาชน เพราะหลังจากปรับลดลงมาเหลือ 3.99 บาทต่อหน่วยแล้วแนวโน้มก็ดูเหมือนจะปรับขึ้นไปเกิน 4 บาทอีกแล้วในปีหน้าซึ่งจะมีผลกระทบในเรื่องค่าครองชีพของประชาชนต้นทุนอุตสาหกรรมและต้นทุนการเกษตรซึ่งรัฐบาลต้องเข้ามาดูแลเพราะถือเป็นนโยบายสำคัญและสัญญาที่ประกาศตอนหาเสียงไว้ที่สำคัญหัวใจคือการปรับโครงสร้างราคาพลังงานจะไม่ทำไม่ได้แม้จนถึงวันนี้ยังไม่มีรูปธรรมอะไรปรากฏให้เห็นก็ตามส่วนการเปิดประชุมสภาในสมัยประชุมหน้าที่จะมาถึงในช่วงกลางเดือนธันวาคมนายจุรินทร์บอกว่าจะมีวาระสำคัญหลายวาระในการตรวจสอบรัฐบาลเช่นพระราชบัญญัติกู้เงิน 500,000 ล้านบาทรัฐบาลหากเข้าสภามาได้พระราชบัญญัติงบประมาณปี 67 เรื่องการทำประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญหากรัฐบาลเสนอเข้ามาจริง และเรื่องการอภิปรายตรวจสอบซึ่งจะเป็นในรูปแบบการอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติหรือเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นจะต้องมีการหารือกันในระหว่างพรรคร่วมฝ่ายค้านต่อไปขึ้นกับพฤติกรรมการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลเองเป็นสำคัญและต้องถือว่ารัฐบาลนี้เป็นหนึ่งในไม่กี่รัฐบาลที่มีเรื่องให้ต้องตรวจสอบติดตามมากมายภายในเวลาไม่นานที่เข้ามาบริหารราชการแผ่นดิน
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ